ารครับผมก็เอาด้วยครับ ผมก็เอาขันเลย ผมเอาขันครับ ผมเอาผมก็เอา ผมเอาขันครับ คอยก็เอาด้วยเด้กูกูกูเอาขัน เอา แล้วมึงมากันตั้งสิบเอ็ดสิบสองคนตั้งสิบเอ็ดคนเราจะมาเอาของสิ่งเดียวปะเนี่ย หลวงพ่อจีให้เคยลูกถ้ามาคนเดียวได้เอาไปได้แต่นี่พอมาถึงคนนู้นก็จีเอาคนนี้ก็จีเอาแต่หลวงพ่อท้ายคนนู้นไปเพียงคนเดียวคนนี้วัดอ่าเลือกที่รักตักที่มีชิ้นนะ ไม่มีความเป็นธรรมนะ อ่าแล้วหลวงพ่อจะให้ใครบอกของนี้มันมีอยู่เพียงสองอย่างลูกเออ อันนั้นชนิดแรกก็เรียกว่าซากเบอร์วิเศษ ใครเป็นเจ้าของซากเบือนี้จะมีสิทธิ์ใช้ซากเบือได้เพราะซากเบือนี้ได้ผ่านการปลุกเสกมาอย่างดี รู้ควังเจ้าของ ชายไปทิ่มไปทุบไปตีมันจะไปทิ่มไปทุบไปตีทันที ซึ่งต่อไปก็คือเสื้อคลุมกายสิทธิ์เสื้อคลุมกายสิทธิ์ทำให้นั่งเสื้อมียันรอบตัวเสื้อ ใครสวมเสื้อตัวนี้ก็เลยจะไม่ต้องซาตราวุธจะจับนางปีศาจได้โดยง่ายลูก ให้ผมนะครับหลวงพ่อ ให้หนูค่ะ ผมก็เอาด้วยครับผมเอาด้วยครับผมเอาขันครับพ่อขัน พวกกันเลย ค่อยๆเอาด้วย พวกกันครับ ผมผมผมเอาครับ เอาวันนี้ตะลุกเพื่อความแน่นอนเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่แย่งกันนะ นะ เพื่อต้องการพิสูจน์ให้รู้เห็นว่าใครเป็นคนดี สมควรจะเป็นเจ้าของเสื้อสมควรจะเป็นเจ้าของซากเบือ เพราะว่าดาบซ้ายขวาต้องตกอยู่ในมือคนดี พวกเธอต้องอยู่วัดสักสามวันหนึ่งนะ อยู่เพื่อต้องการย้ายหลวงพ่อแลที่ว่าใครเป็นคนดี เอาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงกัน ช่วงระยะเวลาสามวันที่พวกเธอมาอยู่หลวงพ่อจะคอยดูคอยสังเกต ตั้งแต่เช้าเที่ยงบ่ายว่าใครมั่งเป็นคนดีใครมั่งเป็นผู้มีกิริยามารยาทดี คนดีคือคนที่จะเดินจะเอิ้นจะนอนจะนั่งจะกินจะพูดจะทุกอิริยาบถ ต้องเต็มไปด้วยคุณคุณ คุณสมบัติของผู้ดี ฮะ คือเรียกว่ากายดีวาจาดีจิตใจดีลูก นั่นนะเป็นพ้นสมควรจะซื้อดาบไส้กว่า อ๋อหลวงพ่อใจพวกเราอยู่สักสามวันอยู่สามวันลูกแล้วก็แยกย้ายกันไปได้ลูก ทั้งสามวันนี้หลวงพ่อจะคอยดู อ่าทั้งทั้งทั้งสามเวลา อืม แล้วก็แยกย้ายไปอยู่ลูกนะ ไอ้มี่ ครับ ป้าเมียป้าแรงไปตา เอาอย่าดังจ้ะอ้อ ในเมียมึงไงมีมึงอะไรอืมตายโหง กูไม่ได้เป็นเมียไงเปรตเด้ออืมแหละกับพวกเรื่องไงเปรตกูตบเหยียวผ่านนะกัน การเปรตกูเลยมึง เฮ้ยแต่กูได้ตกลงมึงอะเพราะว่ากูจนตรอกกูไม่รู้ทำปรือ นั่นไงกูเอาปอดตัวไอ้ปอดรอดผ่อนตัวกูนี่ถ้าว่ากูดื้อกูไม่ยอมใช่ไหมโอนอ่อนทั่วพ่อนตามมึงขวัดกูตายโอ่งเลยกว่านั้นแหละ กูก็เลยไอ้ปอดรอดผ่อนตัวกูต้องอ่าเอาเอาเอาใจมึงกูขี้ออกอันนี้ว่าจะแต่งงานกับมึงอีมาตกลงกับมึง แม่เอ้ยแม่คนมันมึงกูไม่กามกล้ากว่าไอ้มีเอ้อ อ๋อดีดีดี กูได้รู้ว่ามึงออกกูแล้วไอ้ไม่รีมึงตอมกูแล้ว กูก็เหมือนกันไอ้ไม่รีนะมึงจำปากกูนะ กูตามมาได้มึงกลับบ้านเจ็ดแม่มเออจะวัดนี้กูกูไล่เดี๋ยวมึงก็ตายเลย กูต้องเอาไอ้มึงให้จนได้ ไม่มีทางเออมึงขอตาเลยให้พ่อมือตายมึงกูขวัดตังไว้เออ อืมมึงขอตาเลย แล้วก็ไปพักผ่อนนะลูกครับผม แล้วไงซาหนูจิตพำนักตอนนี้ได้พักอยู่วัด ปฏิบัติสิ่งรางวัลคราวนี้เป็นครั้งใหญ่ ปรากฏว่าสามวันตอนนี้ผ่านพ้นไป ศิษย์หน่อยใหญ่ขึ้นมากราบอาจารย์ ออกของดีตอนนี้พอจะให้ลูกนะ อ่าเป็นนั่นว่าเราสรุปว่าครบสามวันพอดี เมื่อวันที่สามพอเธอก็ขึ้นมาหลวงพ่อเรียบร้อยนะ เพราะต่างคนต่างที่จะมาเอาของดีไปปราบนางผู้พี่ปีศาจ ช่วงระยะเวลาสามวันที่พวกเธอพักอยู่วัดหลวงพ่อก็ไปคอยสังเกตดูตลอดเวลา ว่าใครมั่งสมควรจะเป็นเจ้าของซักเบื่อใครมั่งสมควรจะเป็นเจ้าของเสื้อ ปรากฏว่าแล่ไม่ออกบอกไม่ถูกว่าใครเป็นคนดีใครเป็นคนดีกว่าเพื่อน นั่นแหละเพราะว่าต่างคนต่างก็ดิดดัดจริตกันทั้งเพ นั่นนะต้องการให้หลวงพ่อได้เห็นเป็นคนดี คำมันแล่ไม่ถูกทีนี้มันมั่วเลยลูกนะ ทำเรือกันนี่เอาปนี้กันแล้วกันเอาไงครับหลวงพ่อ คือหลวงพ่อจะถามถึงความชั่วของพวกเธอ ว่าใครจะชั่วที่สุดที่เร็วที่สุดตั้งแต่เกิดจากท้องแม่จนกระทั่งถึงบัดนี้ ใครทำความชั่วใครชั่วที่สุดนั่นลูกฮะ ไปเถาโกงชอไปเถาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปพิษลูกเมียเขาพันเพื่อบอกมาตามความจริง มีเหตุผลเพียงพอหลวงพ่อจะให้ซากเบื่อลูก นะ คนแรกหลวงพ่อจะถามคือเนรนิพนธ์ จะทำความชั่วไรมั่งก่อนมาถึงวัด ผมจำได้ครับตอน เด็กๆผมเคยขโมยเงินพ่อแม่ นะไปโรงเรียนครับ อืมนี่ก็เป็นความชั่วลูก ต่อไปลีลาวดี ผมไม่อยู่ในโอวาทและคำสั่งสอนของพ่อแม่หนีพ่อแม่ครับ ไปตามใจตัวเองครับ อืมอันนี้ก็เป็นความชั่ว ต่อไปคุณพลตรพี สำหรับผมไม่เคยมีความชั่วครับหลวงพ่อ หนูก็ไม่เคยมีความชั่วค่ะไม่จริงลูกไม่จริง เธอสองคนปฏิเสธว่าตัวเองไม่มีความชั่ว เพราะเธอได้ยินคำว่าหลวงพ่อบอกว่าดาบนี้ต้องตกอยู่ในมือคนดี เธอก็เลยสละว่าตัวเองไม่มีความชั่วต้องการให้หลวงพ่อให้ของดีเป็นไปไม่ได้ลูกเธอสองคนที่ว่าสละว่าไม่มีความชั่วไม่จริง คนที่ไม่สร้างความชั่วคือคนไม่ทำอะไรเลย คนที่ไม่มีความผิดพลาดคือคนที่ตายไปแล้วหรือว่าทารกที่ออกมาลืมตาดูโลกใหม่ๆนั่นแหละคือคนที่ไม่เคยมีความชั่วไม่ทำความผิด โธ่หลวงพ่อผมไม่ผิดแล้วผิดได้ยังไงหนูไม่ผิดจริงๆไอ้หลวงพ่อหนูไม่ชั่ว เป็นไปไม่ได้ลูก แม้ต้องสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ตรัสรู้ธรรมวิเศษท่านเป็นบุคคลเลิศมนุษย์ ท่านยังมีมนทินติดตัวท่านนี่พอไม่ออกบวชนั้นท่านมีความผิดแล้ววะลูก เธอสองคนบอกว่าไม่เคยชั่วเป็นไปไม่ได้ ต่อไปลูกไอ้โคมลูกบ้าเช่าลูกบ้าชามันเป็นได้มั้งก่อนมาวัดเออ ผมเคยทำบ้องคลองดอปอครับอ๋อ จริงไหมนายชามโต๊กตองครับ ต่อไปบักคำชั่วได้มั้งอืม <laughs> คอยนี่ทำชั่วก็ ไปย้อนมดแดงจะฆ่ามดแดงเป็นพันๆเลย อ๋อฆ่ามดแดงครับมีความชั่ว ต่อไปนายทิ้ง ผมเขาเขาเขาว่าว่าเขาว่าไม่ใหญ่ จริงไหมอ่ะ <laughs> เมานี่เพื่อนย้อนเนาะ ได้ไหมอ่ะที่เดียวโดดๆ <laughs> ซึ่งทำเพื่อเห็นนี่อยู่ปรือไม่นี่ละพอตายข้า เฮ้ยเอ๊ะอยากให้รู้ปรือก็ไม่รู้ล่ะ พอเสร็จแล้วกูก็ลงมาข้างหลัง <coughs> นั่งอยู่ซุบยาดาดอยู่พอตามาเมามาพอดี ขึ้นไปตึงเวงเวงแก้วเหลาเลย พอแก้วเหลาตึงแม่ใหญ่ก็เล็กไอ้ไรยัดเร็วยัดเหลาอ่ะที่ฮัน พอตาแกรู้มันยิกกูแขตาย นี่ออกจากบ้านแต่ฮันนะ อ๋อนี่ก็ชัว ต่อไปอะเนย <laughs> ผมเรียนปีพายเออ ต่อไป นายยอดทอง เอาเกียงวัดใกล้นั่นพ่อไปเพชร <laughs> หยังว่ามือไปแล้ว ต่อไปนายลูกมี่ชัวได้มั้งก่อนมาถึงวัด ผมเหตุการณ์เกิดขึ้นจากว่าทื่อครับเอาวัวตัวยิ่งไปขึ้นน้ำคราวนี้ผมคนว่าเว้ยไม่เมื่อนี่มันมั่วแต่เนอะหันไปปราโนไม่คนปรานี้ไม่คน <laughs> ผมอยากดูว่าเล่นๆที่หนึ่ง กับปรากฏบุคคลในกล้าแล่งเรื่องจริงทั้งๆที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะมากล่าวในที่นี้นะ คนที่กล้าพูดแล้วกล้าทำแล้วกล้าแล่งเรื่องจริงเขาเรียกว่าสัจจังเวมาตาวาจา ในที่นี้ก็คือนายลูกมี่ลูกสมควรจะเป็นเจ้าของซากเบื่อไก่ห้อง ไปได้ได้เกียรติหัวอุบาท อ๋อ มันได้จะรู้ว่ากับพวกมึงนี่ไปเรื่อย แม่เอ้ยรอสิบจ่าก็ไม่มีทางเออกูไม่ตังกูไม่ข้ามก้ากูมึงมึงจำมาจ้ะมึงจำมาจ้ะแบบมันกูแค้นก็พูเร็วนี่ อืมอืมอืมชีวิตไอ้มี่แค้นก็พูเร็ว อืมรักยิ่งก็ต้องรุ่งรักกลางเดียวต้องตามโหตามโหน เลี้ยงแล้วก็ยอมคนอื่นอย่างเชี่ยวไปจ้ะ ก็ไอ้มี่ไอ้มี่ เวทหน้าลงเร็วโน่เชี่ยงโง่กันช่างเร็วด้วย ไอ้มี่น้อยไอ้มี่ไอ้มี่ร้านลูกมี่ข้าว ให้อาปิดว่างแล้วเลยมี่เออ วันนี้ใจเชื่อคนยิ่งมากูเองเคยนินมี่ผลกู อืม อ่า การไหนมี่ครับเอาซักเบื่อลูกครับครับ ได้มาแล้วซักเบื่อ มาท่าน ไอ้ยาผมเองกูอยากโก้นะ ฮะตึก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 คือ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 ทำเลยมีชุ่มซักเบื่อกูเลย เฮ้ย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 ข้าวอยู่ไหนเปล่าลูกอ่า อ่าอย่ารบน้องให้น้องอยู่กันตรงนะอ่าอย่าคอในเปล่า อ่าต่อไปเสื้อคลุมกายสิทธิ์ทำนั่งเสื้อมียันรอบตัวเสื้อ ใครสวมเสื้อตัวนี้กันเราจะไม่ต้องซาตราวุธและจะจับนางปีศาจได้ด้วยง่ายลูก ให้ผมนะหลวงพ่อให้หนูนะคะผมบอกด้วยครับผมก็เอาครับ ผมเอากันครับบอกกันเลย ผมเอากันคอยก็เอาได้ กูกูกูเอากัน มัวมด สำหรับเสื้อคลุมกายสิทธิ์นี้ทำหนังเสื้อนี้หลวงพ่อจะมอบให้กับบุคคลที่ชนะเลิศเผือนจับเผือนในมดตังวัด หลวงพ่อจะให้พวกเธอ นะ มัดทำการต่อสู้กันโดยใช้วิธีมัด ไม่ใช้เข้าไม่ใช้ซอกไม่ใช้อาวุธ ไม่ใช้อาวุธนี้ใช้กริชได้ไหมอาจารย์ก็ไม่ได้เลย รำคาญไอ้ทองนี้กริชมึงมาอาวุธเอาก็ได้โรดแรงดีอะไรอย่าตบ ยับแล้วก็สัตว์โรยกันไอ้ทองอ่ะ ไม่ใช้ซอกใช้เข้า ใครทำเปือนเลือดออกไปแมงวันกี่ดีมถือว่าควาวไม่มีสิทธิ์ระดับเสื้อถือว่าผิดกติกา อ๋อหมายความว่าใช้แรงมัดอันนั้นมัดกับลูกทำกันแบบเหมือนแบบมวยปล้ำมันลูกอ๋อ ทีนี้ครูแรกใจคุณพ้นทรพีพบนายนิพนธ์ ครูที่สองลีลาวดีกับนายช้ำ ครูที่สามนายเถงกับนายทอง ครูที่สี่ก็คือครูที่ห้าก็คือนายเนยครับ ไอ้โคม ครูสุดท้ายนายมี่กับนางมีรีรู้จักชัดนะเออ รู้จักรู้จักวันนั้นมือนั้น อ๋อต่อเจ้ายกสันนะครูนั้น ไม่นึกเลยว่าเบอร์ที่ขึ้นทุ่นทุ่นสีไก่อ่องมา ที่ทักว่าคนนู้เพ ก็มาหนังทางนี้คนไหนนะก็ไปต่อสู้ <coughs> กับคนอื่นคนครูนู้อีกครูนึง อีกคนที่ชนะนั้นเอาชนะต่อชนะมาสู้กันอีกครั้งให้ขัดเดือกเลือเพียงคนเดียว ใครชนะมาพบหลวงพ่อทางนี้ <coughs> นี่นายนิพนธ์ เข้าว่าทางที่ดีนะ แกอย่าคิดต่อสู้ก็ดีกว่า ข้าเคยเป็นนายทหารผ่านศึกมาแล้วเคยต่อสู้มาอย่างโชคโชนแกมันเด็กเมื่อวานซืนเนี่ยแต่ผมอยากลองอ่ะ เอ้าได้อยากลองเชิญเลยเดี๋ยวก็จะได้รู้ เอ้า มาเลยพี่ชาม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนไม่เอาที่ไอ้ ทำไมอ่ะไอ้น้าไปนู่นที่ทำไมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไม่เอาที่ เอาแล้วฮะป๊อปอ่ายัดแม่มเล่นพิตาหลักสอนพร่ำพร อันนี้แล้วอ่ะอืม เอามาเลยเข้ามาเลยมาเหนื่อย เอาระวังไอ้ก้มหนึ่งสองสาม ยัดแม่ขู่นี่พกบนตัวชาติหน้านู่นเลย เอาเลย เอามาเลย หาเข้ามาเลยยัดแม่ อ่ายื่นทำเท้าทำไม อ่ามาต่อสู้กันไงอืม ต่อสู้กันไงรู้ยัดแม่ม เอ้า ลองเลยที่เข้ามาดิยัดแม่ไม่สู้ รู้วัน อ๋อ มึงอย่ายับนักแรงที่ไอ้ทองอย่ายังไงยัดแม่ คนรุ่นไหนอย่ากูไอ้อะ ไอ้ยัดแม่โอ้ยแต่มึงอย่าด่าที่ด่า มีไรยัดแม่คนมันมึงสู้ใคร ไอ้ทองไอ้ทองคุยคุยตบมึงนี่ อ๋อยัดแม่ตบ ไอ้เทงตบ ยัดแม่ลูกคนจริงตบตบกูต่อหน้าเด่นแดง ตบกูต่อหน้าเด่นแดง ใส่หันล้านเบากูนั่นเด่นแดงกัน มาเด่นแดงมา มาแล้วยัดแม่ไอ้ยัดแม่ตบหน้าเบามึง มาเด่นแดง ตบ ตบกูต่อหน้าเด่นแดงยัดแม่ตบ เออ ตบแล้วแดงเออ เด่นแดงอ่ะ <laughs> แม่มเล่นแดง วิ่งนอตรงงั้นผมจำตู้ใครนี่ แต่ ป้าตัวเองก็ไม่ใช่รถที่ไปหน้าหากลับหลังช่องแล้ว อืมเอ้ย ไม่เอาแล้วนะยัดแม่ นี่ว่ามัดมานะไม่เอานะ อย่าไปย่อนะไม่ไม่ยอมนี่ ไอ้ มานี่ ใส่เอาแบกเลยยัดแม่ แบกไปไหนเอาไปยัดกันนี่ โอ้กันตรงตรงไงเนี่ย ตายอ่องแล้วมือที่ตายมือนั่นแหละคนไม่เล่นดี อืมตรงนี้นอนลงใส่อะนอน จักไหม นอน อย่าร้อง อย่าร้อง อืมอืม อืม เข้าไปเลยตายโตในลาดเนี้ย มันหยัดร้องลาดสักที ตายตัวเออ เออไอ้นี่เออ มึงอย่าจะไปย่อยมินี่เสื้อแหกมดนั้น หายเล่เล่เล่กูถอดได้เองเออถอดนะอืม ฮ่าฮ่ากางเกงในแหกแล้วฮะไม่เพิ่มไม่เพิ่มกูลักให้เองลุยนี่ ไม่กล้ารับแต่กูลักของลุย ของมึงไม่ต้องกลัวเออ ไม่รู้ของแม่กาคนไหนวันนี้ซักแล้วตากว่าซักเท่ามุงนะ กูเล่นะใจโอ้นอนนี่จะมุง ไอ้มีวะอย่าดังดัง ฮันไอ้ไรหรอกนี่บดบดดีน อะไรเล็กไว้ไรเอาไม่ใช่เล็กเอ็นนี่เอ็นนี่ เอ็นเออ ไอ้มีมึงอย่าหุบข้าวไอ้ที่ไอ้ หา ไอ้โอ้ยไอ้ ไอ้ไอ้เข้าไปแล้วมีเออ ออกเออเออเออเอาเลยอ่า กูบอกกูนี่แต่อืม อ่าปรากฏว่าแต่ละคู่นี่สู้กันจริงๆทั้งเพ รบกันยังชุลมุนวุ่นวายฝุ่นตลบไปหมดทั้งวัด เห็นหมดทุกคู่แต่มีมอยู่ไหน ไปสู้อยู่ตรงไหนวะ ไปประไหน อ่า อ่า เบ๊ะ อืมไอ้ไร ไอ้ไร ไอ้ห้ำไว้อุ้ย ใช่ ชักว่าวเลยหลวงพ่อเอ้า แล้วมันปั้นเปื่อยได้อีก เหยียบไปได้ลื่นๆอันนี้ ไม่รู้ดีแล้วฮึ ฮันเด็กไรอยู่ในลาดรถฮันเด็กไรนอนความส่งหัวเขาอยู่ เฮ้ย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 น่าน่าเข้ามา ใครอะไอ้มี่เออครับทำไรลูกเนี่ยกันนี่เอาเต้าเต้าเต้า ฮ่ายมั่วแล้ว อืม ก็ปรากฏว่าบุคคลที่จับเผือในมดทั้งวัดคือเนนนิพนธ์ อ่าในในข้ามานี้ที่เนนนิพนธ์ข้ามาหลวงพ่อจะให้ของดีไปปราบนางภูตผีปีศาจแล้วเธอจะได้เป็นเจ้าของเสื้ออ่าเป็นเจ้าของดาบซ้ายขวาลูกทำให้มันถูกต้องลูกนะดาบเล่มนี้มาได้ไปแล้วคือพาไปถวายองค์พระราชาแห่งนครศรีภิรมย์ เพื่อความสุขความ เจริญของบ้านเมืองและความอยู่รอดของพี่น้องประชาชนของสังคม ได้ของดีไปแล้วจะต้องใช้มันถูกต้องเข้าใจไหมลูกพ้นเข้าใจครับหลวงพ่อ งอนายนิพนธ์คนชาวนานะเป็นผู้ชนะเลิศ นายนิพนธ์คนชาวนาเป็นผู้ชนะเลิศ สุดประเสริฐเชิงราวีเธอคดีขยัน มาซะอยู่ในวัดตอนนั้นจะนารพันนิยายนั่ง หมอพอเรื่องมันยังมี อ่า อ่าถึงเวลาสมควรพี่น้อง นะพี่น้องกลับไปพักผ่อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ทำงานกันตามปกติ ไว้โอกาสหน้าพี่น้องก็ถ้ามีเวลามีงานคอยพบกันแล้วนะขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจ อยากจะซื้อ วี ซี ดี ของบริษัท ไอ คิว ดี Media ของห้างธนาคารเพลงนครศรีธรรมราช นะมาที่ร้านลูกมี่ซาวเราจะได้ของแท้ของจริงนะครับ นะ ข้อควักร้านร้านลูกมี่ซาวไปด้วยพี่น้องเออไปที่ไหนพี่น้องช่วยสนับสนุน พวกเราเอาของดีมีคุณภาพมาคว้าฐาน กลับบ้านนอนรับฝันดีกันทุกคนสวัสดีครับ